พอดีพี่เนี่ยไปดูหนังเรื่อง The Winning Try ใน Netflix เนอะ
ครับ
แล้วก็เป็น นักกีฬารักบี้อะค่ะทีมชาติ
อ่า ครับ
เขากินยาเพราะเขาไม่สบายอะเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบเฉียบพลัน
อืม
แล้วก็กินยาตัวหนึ่งซึ่งชื่ออนาโดน
อือฮึ ครับ
สุดท้ายก็ถูกตีว่าเนี่ยเป็นโดปเป็นยาโดป
อ่า
พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจริงการที่คนเราไม่สบายแล้วมันเป็นกินยาตัวเนี้ยเพื่อทำให้มันมีแรงนิดนึงอะมันถึงกับเป็นการกินยาโดปเลยเหรอ ในเรื่องเกี่ยวกับหมอหมอเป็นหมอฮอร์โมนไงก็เลยอยากจะมาชวนคุยตรงนี้ว่าคือ ในสิ่งที่หมอมีความรู้ตรงนั้นมาคิดว่ายังไงบ้าง
คือปกติแล้วอะผมว่า concept ของการโดปคืออะไรก็ตามที่เราอะไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง
อ่า
แล้วเราอะใส่เข้าไป
ค่ะ
อันเนี้ย เขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันคือการโดป
ถึงแม้ว่าจะไม่สบายหรืออะไรก็ไปก็ถือว่าเป็นการโดปทั้งหมด
โอ้ผมว่าถ้าพี่พูดถึงเรื่องไม่สบายอะมันเหมือนจะเป็นการ มันเหมือนเป็นการเอาเปรียบเขาเหมือนกันนะถ้าเราคือ
อืม เป็นข้ออ้างอย่างนั้นเหรอในการกินยาถูกไหมหมอก็เลยจะบอกแบบนั้น
อ่า ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นกฎกติกาว่าถ้าสมมติว่าไม่สบายก็ควรจะหยุดพักไปก่อนเลยก่อนที่จะมาแข่งแทนที่มากินยาแล้วมาแข่ง
พี่รู้ไหมว่าในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเนี่ย
ค่ะ
มันจะผมว่ามันแบ่งนักกีฬาได้ออกที่พยายามโดปเนี่ยหรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะอ่ะมันแบ่งออกเป็นประมาณสองสามประเภท
ค่ะ อ่าฮะ
อันที่หนึ่งไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจจริงๆแต่ว่าไม่สบาย
ค่ะ อ่าอย่างในเรื่องอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วปรากฏว่ามีหมออะไปให้ยา
ค่ะ
แล้วหมอคนนั้นอ่ะไม่รู้
อ๋อ
ว่าอันเนี้ยมันคือเท่ากับโดปแล้วเสร็จปุ๊บอะก็จะโดน
ค่ะ แบก
ตัดเออโดนแบนยาวเลย
ค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะพวกเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะเขาจะมีหมอประจำสโมสรอาจจะเป็นนักบอล
ค่ะ อ่าฮะ
หมอประจำทีมพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะเป๊ะเขาจะรู้ว่า
ค่ะ อืม
อันเนี้ยใช้ได้อันเนี้ยใช้ไม่ได้แต่ปัญหาคือพวกอย่างเงี้ยหมอสโมสรน่ะไม่รักษาไม่ค่อยหาย
อ๋อ ค่ะ
คืออ่ะไม่คือจริงๆเขา
เพราะว่ามันตามกฎมากจนเกินไปแล้วมันก็เลยไม่หายอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ได้รักษาไม่ค่อยหายแต่ว่าพวกนักกีฬาเขาบางคนจะรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อใจหมอสโมสร คือเหมือนแบบรักษามาแล้วแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันแบบเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันเคยมีนักกีฬาคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อคาวายเลเนอร์ดคาวายเลเนอร์ดเนี่ยเป็นนักบาส
ค่ะ
NBA พี่
ค่ะ
คนเนี้ยเก่งมากแล้วก็แต่ก่อนน่ะอยู่ทีมชื่อซานแอนโตนิโอสเปอร์ส
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเขาอ่ะเขาบอกว่าเหมือนแบบอันนี้ไม่เกี่ยวกับโดปนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องหมอสโมสร
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าสมมติอ่าค่ะ
ก็คือเขาอ่ะพอเกี่ยวเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่สบาย
ค่ะ
เขาจะไม่ลง
อ๋อ
แข่ง ไอหมอที่รักษาหมอประจำสโมสรน่ะ
ไม่ได้ต้องลงแข่งต้องกินยา
บอกเอาหมอภาพบอกว่าเออมึงสบายดีเปล่าหมายถึงจริงๆอ่ะคุณสบายดีนะไอ้นี้ก็บอกว่าไม่นะฉันยังรู้สึกตัวอยู่เลยว่าฉันอ่ะไม่สบายปรากฏว่าเถียงไปเถียงมาไอเนี่ยก็เลยออกเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หมายถึงว่าก็เลยย้ายทีมเลยแทนที่เขาเป็นแบบ เป็นโค้ชซูเปอร์สตาร์ของซานแอนโตนิโอสเปอร์สมัยก่อน
อื ม
เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องหมอสโมสรอันเนี้ยก็มีจริง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยกลับมาเรื่องโดปอ่ะมันจะเหมือนกับว่า
ค่ะ
พวกอย่างเงี้ยเขาจะเป็นไม่งั้นหมอก็โดนไล่ออกเนาะพี่เนาะเพราะว่าเป็นหมอประจำสโมสร
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือนักกีฬาเขาจะรู้สึกว่าเขา มันไม่ได้ไม่สบายขนาดนั้นแต่มันไม่เต็มประสิทธิภาพอ่ะ
อ่าโอเค
หมอช่วยรักษามันพี่นึกออกว่ามันเหมือนมีคนเดินมาหาพี่พี่ก็ดูสบายดีแต่บอกว่า
ใช่แต่ข้างในเรารู้สึกโอเคเองเออ
มันรู้สึก เออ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  พอเป็นอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บอะ จริงๆมันจะเป็นกฎว่าห้ามไปรักษากับหมอที่อื่นแต่พวกนี้มันจะมีเป็นพวกแบบ
ค่ะ
เออเป็น break season นู้น break season นี้เราก็จะมีคนให้ยามา
ค่ะ อ๋อ
อย่างผมว่า มันมีนักบอลคนหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อพอลป็อกบา
อ่า
พอลป็อกบาเนี่ยเป็นนักบอลแมนยูเก่ายูเว่เก่าพวกนั้นไม่เป็นไรทีเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่สบายแล้วก็หมอประจำทีมอ่ะก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะแต่เขาอ่ะไปเอายาอันหนึ่งที่หมอข้างนอกสั่งมาให้
อืม ค่ะ ซึ่งเขาเคยรักษามาก่อนหน้านี้ก่อน
แล้วพอ เพื่อนแนะนำส่วนใหญ่จะจบเพื่อนแนะนำ
อ๋อ
เพื่อนแนะนำพอกินปุ๊บโดนจับตรวจโดป
อ๋อ มีปัญหาทันที
โดนแบน4 ปี
อู้
หรือว่าอีกคนหนึ่งมูดริกเนี่ยเป็น กองหน้าอยู่เชลซี
ค่ะ
คนนี้ ไม่สบายไม่สบายออนแอด
ค่ะ
ปรากฏว่าไปฉีดสเต็มเซลล์
ค่ะ
บอกว่าฉีดสเต็มเซลล์รักษานู่นเนี่ยปรากฏว่า ดันมีส่วนผสมของยาโดปไอ้นักกีฬา
ก็ไม่รู้หรอก
คือผมว่าตอบยาก
ใช่
คือพอเป็นแบบนี้มันก็พิสูจน์เจตนายาก
ค่ะ
ว่าคุณตั้งใจโดปหรือว่าคุณโดนหลอกมา
หรือ ไม่ ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าตั้งใจโดปแบบมันจะโดนแบนยาวแต่ถ้าเหมือนแบบเราแบบเหมือนแบบเราบริสุทธิ์อะ
ค่ะ รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
อ่า
ระยะการแบนเนี่ยมันก็จะสั้นลงแต่อันเนี้ยมันก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล
ค่ะตอนนี้
อันเนี้ ยคือกรณีโดปปกติ
ค่ะ
มันจะมีกรณีโดปไม่ปกติ โดปในตำนาน คือ
อ๋อ คุ้นคุ้นนะคุ้นคุ้น
ปกติแล้วเนี่ย โดปเนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าให้พี่ฟังแล้วก็คืออาจจะแบบเหมือนแบบ
รู้เท่าไม่ถึงการอืม
รู้ตัวแล้วแอบทำบ้างรู้เท่าไม่ถึงการบ้างแต่มันจะมีคนที่โปรขนาดที่โดปแล้วอ่ะ
ค่ะ
วางแผนโดปเพื่อไม่ให้จับได้
โอ
โดย้ที่มีความรู้ทั้งการแพทย์และไปจ้างแพทย์และไปจ้าง ไปจ้างกรรมการอ่ะ
อืม
คือหมายความว่ามันจะมีเป็นแบบคล้ายๆเป็นคณะกรรมการตรวจโดป
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบมี insider แล้วก็รู้ว่าอ๋อโอเคมันจะตรวจแบบนี้ตรวจเวลานี้
ค่ะ
งั้นเราใช้วิธีนี้ดีกว่าคือวางแผน
เพื่อไม่เพื่อหลีกเลี่ยง
คือรู้ทุกอย่างมาวางแผนเพื่อตรวจแล้วไม่เจอ
ตรวจแล้วไม่เจอ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง
เซียนมากเลยนะ
ใช่อันนี้คือแลนซ์อาร์มสตรอง แลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยเ
โอ้ ชื่อคุณมากเพราะว่าสามีพี่ชอบ
ป็นโคตรตำนาน ของวงการกีฬาจักรยาน
ค่ะ
คือคนเนี้ยที่เขาที่ พี่ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาอ่ะเป็นเหมือนปกติแล้วอ่ะพวกวงการกีฬาเนี่ย
ค่ะ
แต่ละประเภทอ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า GOAT พี่เคยได้ยินไหม GOAT คือ greatest of all time
ค่ะ
GOAT มันคือคนที่เป็น the best of the best of the best of the best ยกตัวอย่าง
The best King
อย่างเช่น บาส
ค่ะ
คือไมเคิลจอร์แดน
ค่ะ
คือหมายความว่าพี่ต้องดูบาสพี่ก็รู้ว่าโอเค
เป็นแบรนด์อ่า
นี่คือไมเคิลจอร์แดน หรือว่าถ้าแบบที่เขาแบบมียังถก debatable ถกเถียงกันอยู่แบบบอลอย่างเงี้
ค่ะ ค่ะ
ยเปเล่มาราโดน่าลีโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดคือ
ใครเก่งที่สุดอันนี้ยังไม่บอกไม่ได้อ่า
มันก็จะมีเป็นพวกแบบอย่างเงี้ยทีเนี้ยแลนซ์อาร์มสตรองคือ
ค่ะ
greatest of all time สมัยก่อนเลย
คือไม่มีใครโต้เถียงเลยว่าคนนี้เก่งที่สุด
ใช่เพราะว่า
อ่า
เขาเป็นคน ที่เอาชนะโรคมะเร็งและจนกระทั่งมาได้แชมป์ตูร์เดอฟรองซ์
ค่ะ
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด7สมัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะมันแบบมัน no doubt เลยแต่ว่าปัญหาคือ
เบื้องลึก
หลังจากที่พอเขาได้แชมป์มาสักพักหนึ่ง
ค่ะ
เขาโดปหมายถึงว่ามันมีการตรวจจับว่าเฮ้ยที่เขาได้แชมป์มาทั้งหมดอ่ะ
ลบมาตลอดเลย7 ครั้ง
คือเขาโดปมาตลอด
โอ
ไม่มีครั้งไหนเลยที่ไม่โดปเพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะมีการเก็บ
้
sample เลือด
ค่ะ
เขาเก็บไว้แล้วก็คือเหมือนแบบคือความเซียนแล้วกันนะของแลนซ์อาร์มสตรองเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนแบบสมมุติว่าโอเคตอนนี้เป็น breaking season
ค่ะ
งั้นเราใช้ยาเนี้ยเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วเสร็จปุ๊บนะระยะไอยาเนี้ยเดี๋ยวแม่งหาย
ค่ะ ก็ลดอย่างหาย
ตรวจไม่เจอ
อ่า
หรือว่า ตอนนี้เราจะใช้ สมมุติว่าเราบอกว่าผู้หญิงนะเอาผู้หญิงบอกว่าเราอยากตรวจโปรเจสเตอโรน
ค่ะ
เรางั้นเราให้โปรเจสเตอโรนธรรมชาติ
อืม
เห็นไหมเซียนไหมเซียนไหม
เจนเนี่ยแต่ก่อนพี่ถามนิดนึงธรรมดาที่พี่เคยดูอะทัวร์เดอฟรองเนี่ยเขาจะเป็นทีมมีหลายคน
ครับ อืม อืมอืม
แต่ริชอาร์มสตรองคนเดียวเหรอการบันทึกแข่ง
คืออันเนี้ยสุดท้ายแล้วเพื่อนร่วมทีมเขาก็ออกมาบอกว่าคือเขาอะขอให้เหมือนแบบเหมือน
อืม ค่ะ
bribe เพื่อนร่วมทีมด้วยติดสินบนเพื่อนร่วมแบบหมายถึงว่าให้แบบโกหกไปด้วยกันน่ะ
อืม ก็คือเพื่อนร่วมทีมก็โดบเหมือนกัน
บางคนใช่
อ๋อมันเป็นทั้งทีมไปเลย
คือ
อืม
คือจริงๆอ่ะมันพอมันเป็นแบบเนี้ยคำถามพอมันเป็นคำถามคือเอ๊ะแล้วเขาอ่ะไปรู้วิธีพวกอย่างเงี้ย
ค่ะ ได้ยังไง
มาจากไหนถูกไหมเพราะว่าเรื่องแลนซ์อาร์มสตรองอ่ะมันตั้งแต่ประมาณปี98
ใช่ ค่ะ
ปี98กี่ปีแล้วอ่ะ98 99 2000อ่ะ
ค่ะ
ก็เกือบ30ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังโดบเก่งกว่าไอ้พวกปัจจุบันที่โด
ใช่ใช่
นจับเลยถูกว่าเออเออ
ซึ่งความรู้ทางการแพทย์สมัยก่อนไม่น่าจะรู้เท่าปัจจุบันนะ
อ่าใช่ใช่ก็คือแปลว่าเขาอ่ะต้องโปรมากที่เขาเซียนมากเพราะเขาเคยเป็นมะเร็ง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เขารู้วิธีการใช้ยาว่าอะไรมันขึ้นตอนไหนแล้วมันลงตอนไหนถูกไหม
ไม่เชิงขนาดนั้นแต่คือหมายความว่ายาหลักๆเลยอ่ะถ้าเราเคยไปฟังประวัติสัมภาษณ์แลนซ์อาร์มสตรองอ่ะ
ยาแก้ปวด ค่ะ
เขาจะบอกว่าแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยเป็นคนที่พิเศษ
ค่ะ
ในพวกสารคดีนะที่เหมือนแบบปกติแล้วเวลาที่เราปั่นจักรยานเนี่ยเราต้องการใช้ออกซิเจนให้ได้เยอะ
ค่ะ อืม ใช่
การที่ได้ออกซิเจนเยอะคือการที่เลือดสูบฉีดนู่นนี่นั่นดี
อ่า
อ่าแล้วก็มีกรดแลคติกน้อยกรดแลคติกคือกรดที่มันทำให้
ปวดเมื่อยอ่า
ปวดเมื่อยเออคือแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยจะเป็นคนที่มีเลือดสูบฉีดดีแล้วก็
อ่าอ่า กดอะไรน้อย
กรดแลคติกน้อยเป็นคนแบบพิเศษมากคือทุกครั้งที่ตรวจสมรรถภาพจะเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
ในสารคดี
อ๋อ
อ่าทีนี้ มันก็ออกมาว่าอ๋อจริงๆอ่ะเขาใช้สารที่ชื่อว่าอีโป
ตัวนี้ อืม
อีโปเนี่ยมันเป็นสารที่เพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดง
อ๋อ
คำถามคือเอ๊ะ แล้วเขารู้จักอีโปได้ไงเขาเป็นมะเร็ง
นั่นน่ะสิ คือตอนเป็นมะเร็งคือต้องอยากใช้ยาตัวนี้เหรอ
นี่ไง ใช่
โอ้
ใช่ แต่คือสิ่งที่น่าสนใจคือ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าแลนซ์อาร์มสตรองเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกาเนาะเกิดที่เท็กซัสครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บอะคืออเมริกาแต่ก่อนน่ะ ไอ้นี่มันไม่บูม
จักรยาน
จักรยานไม่บูมบูมที่ไหนครับ
ฝรั่งเศส
แน่นอนยุโรปเพราะไม่ชื่อตูเดอฟรองซ์ถูกไหมครั่บทีนี้เสร็จปุ๊บอะเขาอะเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาโดยคือบ้านยากจนเหมือนตามสูตร
ใช ค่ะ ค่ะสูตรนักกีฬายากจนมาแข่งชนะร่ำรวยอ่ะ
นักกีฬา บ้าน บ้านยากจนเพื่อที่จะหาเงินให้ครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาแข่งอย่างแรกอะเขาไม่ได้แข่งจักรยานอย่างแรกนะ เขาแข่งไตรกีฬา
อ๋อ
ไตรกีฬามีอะไรบ้างวิ่ง
วิ่ง
ว่ายน้ำแล้วก็จักรยาน
ว่ายน้ำจักรยาน อ่า
ปรากฏว่าเขาชนะตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้
ก็คือ
เป็นคนที่มีทักษะทางกีฬาสูง
เป็นเด็กมีแววอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเขาก็ไต่เต้าขึ้นไปเรื่องแบบ
ค่ะ
จักรยานนู่นนี่นั่น
ค่ะ
จนเหมือนแบบกำลังจะเข้าไปสู่การแข่งตูเดอฟรองซ์ละ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่กำลังจะ peak เนี่ย
มะเร็ง
ตรวจเจอก่อน ว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อ
เป็นมะเร็งอัณฑะ แต่คือเขาอ่ะ คือผมเข้าใจเขานะตอนที่เขาถูกคือเขาวินิจฉัยช้า เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเขารู้สึกว่าอัณฑะเขาบวมข้างหนึ่งแต่เขาก็คิดว่าเขาปั่นจักรยานไง
ค่ะ อ่า
เพราะว่ามันอยู่บนอานแล้วเขา
คิดว่ามันร้อนแล้วทำให้บวม
อ่าแล้วก็แบบสักพักไม่หายสักทีเว้ย
อ่า ค่ะ
ไม่หายไม่หายไม่หายสุดท้ายก็คือไปหาหมอ
ค่ะ
ก็เลยตอนแรกก็เลยรู้ว่าเป็นมะเร็ง พอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บ มันเหมือนโลกมัน shutdown เนาะ
เฟล เฟล
โลกมันโลกไม่ใช่โรคด้วยนะ
ค่ะ
โลกทั้งใบมันถูก shutdown ลงเพราะมันเหมือนแบบเรากำลังจะไปแบบสู่จุดสูงสุดแล้วอะแล้วปรากฏว่าไม่มีคนตบเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันคือเขาก็แบบอ้าว มันก็ fail มากซึ่งตรงเนี้ยผมไปอ่านหนังสือเรื่องเขามาแล้วผมคิดว่ามันมีเรื่องที่น่าเรียนรู้เลยพี่
อะไร
อย่างนี้คือ ตอนแรกพอเรารู้ว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ
สิ่งเรารู้จากหมอบอกใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็รู้ว่าโอเคเราต้องรักษานะแต่ตอนที่เรารู้ครั้งแรกเราจะยังแบบ มันเสียมันรู้แต่ว่า
เสีย ความรู้สึกเออกำลังใจลดลง
มัน ยอมรับไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าเขาก็ไปหาหมอที่จะไปรักษาเขา
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนแล้วก็คือเขาตอนนั้นเขาจะท็อปอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็ หาได้ทุกคนใน
อ่าอ่าก็มีชื่อเสียงแหละเออมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วอ่าโอเค
ถูกไหมก็มีตังอ่ะ มีตังอ่ะมีตังเพราะฉะนั้นก็คือหาได้เขาก็เลยไปหาคนหมอคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ดังมาก
ค่ะ
ก็ถามว่าโอเคเนี่ยจะรักษาทำยังไง
อืม
หมอคนนี้ เขาก็ตอบว่า ผมจะให้ ยาที่แรงที่สุดกับคุณ
ค่ะ
ผมจะแต่เสร็จแล้วอ่ะคุณจะปางตายเลยนะและคุณปอดคุณจะพังไปเลยยังไงคุณก็
อืม
กลับมาแข่งจักรยานอีกไม่ได้
อืม
โอกาสหายอ่ะ แม่งน้อยคือ
แสดงว่าน้อยน้อยมากน้อยกว่า10%นี้หรอ
จริงๆมันเกิน50แต่เขารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หายน้อยไง
อ่า
พี่คิดดูสิว่าเราเพิ่งรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วเราก็กำลังใจเราแย่อยู่แล้วมีหมอพูดอย่างเงี้ย
ยิ่งเฟลใหญ่เลยไม่รักษา
พี่รักษาไหม แม่งโกรธ <laughs> ก็
เปลี่ยนหมอเลย
และอาร์มสตรองก็บอกว่ากูโกรธก็เลยเหมือนแบบงั้นไปจะไปงั้นขอไปหาหมออีกที่หนึ่งซึ่งที่แง่ก็เซียนเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก่อนออกไอ้ที่นี่พูดไงรู้ไหมบอกว่าไปเลยไปดิเดี๋ยวก็กลับมาคือแบบโอ้ <laughs> คือ
โอ้โหแรงมากแสดงว่าหมอแน่จริง
ใช่ไหม ใช่
เนี่ยสุดเอ็งเขาถามก่อนว่าสุดท้ายกลับมาหาหมอ
ไม่กลับ
อ๋อโอเค
<laughs> ไม่กลับ
นึกว่ากลับมาอีก
เสร็จปุ๊บก็เลยไปหาหมออีกคนหนึ่งซึ่งเซียนเหมือนกัน
ค่ะ
หมอคนนี้พูดจาดีกว่า แต่ว่าเหมือนเขาก็บอกว่าเราจะรักษาโดยที่ให้คุณกลับมาปั่นจักรยานต่อได้ ไม่คนละเรื่องเลยนะ
อ๋อ กำลังใจมาเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยมันคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันสอนผมว่า มันเหมือนกับคนไข้มาหาผมอะแล้วก็บอกว่าอายุ42มีคนบอกว่ามีลูกไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม
คือพี่มีสิทธิ์อะไรไปพูดเขาอย่างนั้นวะถึงเขาจะมี
ใช่